ตอนนี้นะครับ ขบวนรถบรรทุกสายบุญ อิฐหินปูนทรายนะครับ เคลื่อนเข้าสู่ลานวัด วัดดอนศิลารามครับ ศรีสมพงษ์ บ้านโคก หมู่ 4 ตำบลห้วยราช อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ นำทีมโดยเสี่ยโส นี่ครับ เยอะมาก บางส่วนนี่กำลังหาที่จอดอยู่นะครับ อากาศครึ้มๆ ครับ หลังจากจอดรถได้ที่แล้วก็น่าจะเป็นขั้นตอนของพิธีทางสงฆ์นะครับ ทำพิธีถวาย รับประทานอาหาร นี่ ขั้นตอนเทหินเททรายก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายครับ
Bhagavantaṃ abhivādemi. Namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇe.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Dutiyampi
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของพิธีนะครับ พิธีถวายครับ โอ้ ฝนมาแล้วครับ รถหล่อๆ เลย เอา ทำไมมีเบียร์ฟรีกินด้วยฝั่งนี้อ่ะ ฮะ
เสียตังค์
บ่ เจ๊สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ สติ๊กเกอร์อยู่รถ เออ ได้อยู่รถเลย งานนี้ได้แท้ สวัสดีครับ <laughs> เอ๊ะ แก๊งนี้นี่หน้าตาคุ้นๆ นะเนี่ย เหมือนกับเนาะ ไปจกอยู่แถวอำเภอพายัพเลย
มีสาย
โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น พระกำลังสวดอยู่ ยังไม่ถึงเวลา นี่คนนี้ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เสี่ยติ๊กนี่ไม่ได้เลย ตอนนี้ฝนมาแล้วครับ ไม่รู้จะเสร็จทันหรือเปล่านะ เนี่ยรถเยอะ เอาเป็นว่าผมไปหาร่มก่อนดีกว่า ขออนุญาตสั้นๆ นะครับ เดี๋ยวลากันก่อน ตอนนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยขึ้นรถหมดแล้วครับ
สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิทุติยัมปิ
ไว้เจอกันใหม่ครับ
สังฆัง